อืมก็ขอต่อนิดนึงตรงที่ท่านเดินดินพูดเอาไว้เรื่องสัจธรรมนะ พระเจ้าตรัสไว้ใน จุลวิยุหสูตร วิยุหสูตรสัจธรรม มีหนึ่งเดียว สัจธรรมนี่มีหนึ่งเดียว สัจธรรมมีหนึ่งเดียวนั้นคือสัจธรรมที่พระเจ้าท่านตรัสรู้ คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี่แหละ นะสรุปง่ายๆนะ สัจธรรมมีมีหนึ่งเดียวอันนี้นอกนั้นไม่ชื่อว่าสัจธรรม มีแต่เป็นสัญญายนิจจานิ มีแต่การ กำหนดเอาเองของแต่ละคนว่าอย่างนี้ละใช่อย่างนี้ละเที่ยงแท้อย่างนี้ละจริง อย่างนี้ละจริงของฉันจริงของเธอไม่จริงเถียงกันหมด แล้วก็แย้งกันหมดอ่ะทุกคนแย้งกันหมด เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธถ้าเข้าใจได้แล้วใครคนที่เข้าใจอย่างพระอรหันต์ขึ้นไปเข้าใจได้แล้วว่าอ๋อทุกอย่างมันก็คือสิ่งที่มันเกิดมันเป็นอย่างนี้ถ้าผู้ใดสามารถบรรลุอริยสัจสี่แล้วสมบูรณ์ผู้นั้นก็จบ โลกก็มี อย่างอื่นใดๆไม่เที่ยงสักอย่าง แต่เขากำหนดกันว่าเองว่าตัวเองนี่แหละยึดมั่นถึงว่าอันนี้ใช่อันนี้ถูกอันนี้เที่ยงของแต่ละคนเสร็จแล้วเขาก็เถียงกันทั้งนั้น เถียงกันทั้งนั้นเลยคนที่จบ นะปฏิบัติสมบูรณ์แบบเป็นอรหันต์ มีบรรลุอริยสัจสี่สมบูรณ์แล้วเท่านั้น จึงจะรู้อ๋อสัจจะมีอริยสัจสี่เท่านี้ นี่สรุปได้ในจุลวิยูหสูตร ซึ่งโอ้โหเข้าใจยากสำหรับคนที่ไม่ค่อยยังไม่ บรรลุหรือยังไม่ถึงขั้นสภาวะจะเข้าใจอ่านจุลวิยูหสูตรเนี่ยอ่านแล้วจะ เวียนหัวเลย อ่านแล้วจะเวียนหัวเลย นะ อ่าอันนี้ก็ก็ขยายความให้ฟังผู้ที่ศึกษามา ผ่านจุลวิยูหสูตรแล้วก็คงจะ พอได้เข้าใจอันนี้นิดนึง